ต้องสวยเดี๋ยวนี้คนไม่อ่านหรอกคุณนึกออกไหมนะครับเห็นภาพสวยปุ๊บเข้าไปดูก่อนถูกไหมเนื้อหาบางทีมันเยอะไงขี้เกียจอ่านนะครับแต่ถ้าภาพมัน touch ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมัน touch ใจขึ้นมาเฮ้ยขอดูเข้าไปคลิกดูนิดนึงก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญเลย นะครับคือสิ่งที่มันจะดึงดูดขึ้นมาได้ นะครับหรือแม้แต่วิดีโอเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้อาจารย์บอกเลยเดี๋ยวเราไปข้อมูลที่มันเปิดโชว์ขึ้นมาเนี่ยนะครับพอดีอาจารย์ไม่ได้เอามานะ ดอนะครับสร้างให้คนรู้จักแบรนด์เราเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาโดยใช้แบบ
แล้วถ้าสมมติพี่อยากรู้ข้อมูลจาก รู้ข้อมูลไอ้ตรงเนี้ย
โฆษณานะครับดิจิตอลดิจิตอลอะไรต่างๆพวกนี้นะครับในการ
แล้วพี่ต้องพูดคำบน
นะ product อันนี้ production อาจารย์ไม่แตะเนาะอาจารย์แตะในด้าน marketing เลยว่าถ้าเกิดคุณมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสักหนึ่งอย่างนะต้องสร้าง awareness ก่อนเลยเรารู้แล้วว่าลูกค้าจะรู้จักสินค้าเราคือต้องทำให้เป็นที่รู้จัก awareness ขึ้นมานะครับสร้างขึ้นมาสร้างการรับรู้ขึ้นมาจากอะไรดีนะครับจากการทำโฆษณาผ่านโซเชียล นะครับมีทั้งเสียตังค์ไม่เสียตังค์นะครับไปช่องทางพวกนี้ได้เลยนะครับ Facebook TikTok นะครับแล้วก็ใช้พวกเนี้ยรีวิวจากอินฟลูเอนเซอร์นะครับอันนี้ทำได้ดีมากเนาะนะครับคุณไม่ต้องสร้างอินฟลูเอนเซอร์แพงๆเลยคุณเดี๋ยวนี้มันมีแบบพวก micro mini เลยอินฟลูเอนเซอร์จ้างหลักร้อยนะครับไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันสามารถได้กลุ่มลูกค้าที่ตรงนะครับเราไม่ต้องไปจ้างพรีเซนเตอร์ราคาแรงๆนะครับอันนี้มันสามารถทำได้อันนี้เทรนที่จะมาพูดให้เนี่ยไม่ได้ใช้เงินเยอะนะครับ
ทฤษฎี
พวกนี้นะครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ขึ้นมานะครับว่าทำอะไรขึ้นมาได้บ้างให้มันกระตุ้นให้เป็นสร้างบทความที่มันมีประโยชน์ นะครับ อันนี้จะเป็น user generate content นะครับถามว่าทำตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ยเวลาคนเอาไปใช้เนี่ยเขาสามารถที่จะรีวิวต่อขึ้นมาได้นะครับอาจจะเป็นคำสั้นๆนะครับแล้วก็มีการสร้างแบนเนอร์ขึ้นมานะครับกลิ่นหอมจากธรรมชาติความปลอดภัยพวกนี้นะครับว่า สร้างให้เกิด call to actions นะครับเช่นสั่งซื้อเลยพวกนี้นะครับมันจะเป็นการกระตุ้นได้ดีในจุดนี้นะครับอันนี้เนี่ยเป็นอันแรกก่อนที่ทำให้คนรู้จัก นะครับผ่านในเรื่องของ storytelling นะครับอันนี้เนี่ยเป็นอันนึงที่น่าสนใจมากอาจารย์มีเวลาขอนิดนึงเรื่อง storytelling นะครับว่าข้าวไทยเนี่ยนะครับเวลาไปขายจีนในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยนะครับไม่มีที่รู้จักเลย เพราะไม่รู้จักข้าวไทยดียังไงถูกไหมข้าวจีนก็เยอะนะครับจีนเองเนี่ยเราจะเอาสินค้าไทยไปขายที่เมืองจีนนะพอดีตอนนั้นไปช่วยกระทรวงในการดู นะครับว่าปัญหาคือ ข้าวจีนเยอะมากมีหลายพันธุ์ข้าวญี่ปุ่นก็ไปขายที่จีนนะครับคือต่างประเทศเข้าไปขายข้าวในจีนเยอะมากแล้วไทยเนี่ยเอาอะไรไปขายดีนะครับเอาไปวางขายขายไม่ได้เพราะคนไม่รู้จักนะครับต้องทำแคมเปญใหม่สร้าง storytelling ทำไงดีนะครับต้องวางแผนว่าอ๋อต้องเล่าเลยว่าเราอะข้าวที่เอาไปส่งจาก จีนเนี่ยเป็นมาจากสถานที่ที่ดีที่สุดคือทุ่งกุลาร้องไห้ถูกไหมได้เป็นเขาเรียกว่าดินอุดมสมบูรณ์นะครับเป็น แม่น้ำที่เหมือนกับเอาแร่ธาตุมานะครับแล้วก็เพาะปลูกในบริเวณนี้นะครับเลยทำให้ข้าวเป็นมาได้พันธุ์ที่ดีได้เมล็ดที่ดีเป็นข้าวหอมมะลิจริงๆนะครับแล้วก็ต้องสร้าง story เนาะทำเป็นวิดีโอว่าผ่านเส้นทางสายไหมนะครับย้อนกลับไปที่เมืองจีนนะครับทำคอนเทนต์แบบนี้เล่าเรื่องราวขึ้นมานะครับมันเลยทำให้สามารถที่จะขายได้